สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Carzanova ครับ วันนี้ผมอยู่ที่งาน เอ เอส Showcase The Iconic เก้าหนึ่งหนึ่ง Weekend นะครับ ซึ่งงานนี้เนี่ยเป็นการรวมเอารถ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง ที่เป็น Rare Item นะมากกว่า ยี่สิบ คันมาจัดแสดง แล้วก็ที่สำคัญเอามาจัดจำหน่ายให้คุณผู้ชมด้วยนะ และงานนี้เนี่ยสำหรับใครที่สนใจรถคันไหนสามารถขับกลับไปได้เลยนะฮะ เพราะว่ารถมีจำหน่ายทันที เพราะว่าเรามาเลือกกันสดๆที่งานเลยนะ โดยงานนี้จัดขึ้นที่โชว์รูมปอร์เช่วิภาวดีนะครับในวันเสาร์และอาทิตย์นี้ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคมนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะพาเดินชมรถที่เอามาโชว์มาจัดแสดงแล้วก็มาจัดจำหน่ายนะ แต่รายละเอียดของรถมันเยอะมากนะครับผมอนุญาตให้ทาง specialist ของทางปอร์เช่เป็นคนพาคุณผู้ชมเดินชมทีละคันไปเลยครับ
สวัสดีครับ ผมบอลนะครับปองพลจุลนองครับ เป็น Porsche Pro ประจำ เอ เอส Auto Service ครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับชาวเพื่อนๆให้ดูว่าวันนี้ เก้าหนึ่งหนึ่ง เยอะขนาดไหน คันแรกนี้จะเป็นตัว เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที เอส นะฮะ แต่ความพิเศษเขาคือเป็นรุ่น Cabriolet ด้วยนะครับ ก็คือจะเปิดประทุนได้นะครับ ความพิเศษอย่างคือคันนี้แรงม้าจะได้ไปทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็ได้ล้อเป็นเป็น central lock ด้วยนะครับ ตัวนี้มาเป็น central lock ด้วยนะครับ แล้วใครที่ชอบความแรงความความแรงแล้วก็ต้องเป็นคันนี้ อันนี้เราอยู่ในส่วนของโกดังนะครับ ก็คือเป็นเป็นที่สถานที่เก็บรถสต็อกของเรานะฮะ อันนี้ที่เอามาให้ชมเนี่ยยาวทั้งแถบเลย มีตัวอะไรบ้างเนี่ยผมพาแนะนำนะครับ ตัวแรกเลยก็คือเป็นรุ่น เก้าหนึ่ง Turbo S นะครับ S เนี่ยความพิเศษเขาคือก็คือมีตัวเบรกเซรามิกมาเป็น standard เลยนะครับ แล้วตัวนี้เป็น Cabriolet ด้วย หลังคาแดงเบาะแดงนะครับ สีสวยเชียวนะครับ แล้วก็คันนี้ หกร้อยห้าสิบ แรงม้า อันนี้ก็จะเป็นพี่ใหญ่ในตระกูลเลยว่าสูงที่สุดแล้วแรงม้านะครับ มาถึงคันที่สอง Ruby Star Neo ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น S เหมือนกันแต่เป็น Targa นะครับ ปกติแล้ว Targa เนี่ยไม่มีไม่เยอะฮะ แต่ของเราเนี่ยมีมารวมๆในงานเนี่ยห้าคันที่มาโชว์นะครับ เป็น Targa โฟร์ เอส ครับ แล้วก็มาคันนี้ คันนี้จะเป็นตัว base นะครับ base แต่ base base แบบ Cabriolet นะฮะ เปิดประทุนได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น สามร้อยแปดสิบห้า แรงม้านะครับ คันต่อไปเป็น S เหมือนกันนะครับ เป็น เก้าหนึ่ง S เหมือนกัน คันนี้จะเป็น โฟร์ เอส นะครับ สีน้ำเงินนะครับ แต่คันนี้จะแต่งเป็นคลาสสิกหน่อย เพราะว่าจะขอบหน้าต่างจะไม่ใช่สีดำนะครับ แล้วก็ให้มันเข้ากับล้อที่เป็นสีเงินนะครับ อันนี้ก็เป็น S เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นสี จี ที Silver นะครับนะครับ อันนี้จะเป็นตัว S แต่ก็นี้เป็นขับสองนะครับ คันนี้ก็จะเป็นตัว S เหมือนกันครับ เป็น Carrera เก้าหนึ่ง S ขับสองนะครับตัวนี้ ข้อสังเกตง่ายๆคือ S เนี่ยจะเป็นคาลิเปอร์สีแดง ตัวนี้ล้อดำนะครับ ตัวนี้เป็น Carrera S ครับ แล้วก็ตัวนี้ที่จะบอกว่า rare ก็คือตัวนี้แหละนะครับตัว สามสิบ ปีนะครับสามสิบ ปีเนี่ยมีแค่ สามสิบ คันนะครับ แล้วก็พื้นฐานจากตัวนี้จะเป็นตัว จี ที เอส นะครับ แล้วก็ความพิเศษเขาคือเขาจะมี stitching ที่อยู่บนหัวหมอนเนี่ยเป็นแผนที่ประเทศไทย แล้วก็ปัก สามสิบ ปีครับ รุ่นครบรอบ สามสิบ ปี Porsche Thailand นะครับ ด้านหลังก็จะมีทำสีเป็นลายธงชาติไทยนะครับ ตรงนี้ลายธงชาติไทยครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินสีขาวสีแดงครับ แล้วก็มีแค่ สามสิบ คัน ตอนนี้ในงานเราเราเราเหลือแค่ สอง คันครับ เราจะมีคันสีแดงคันหนึ่งแล้วก็คันสีนี้ สีแดงจะเป็น Fire Red ตัวนี้จะเป็น Ultra Violet ครับ สีเป็น Paint to Sample ครับ แล้วก็ต่อมาอีก สอง คันนี้จะเป็น Carrera T T ก็ค่อนข้างหายากครับ เพราะ T เนี่ยเป็นรุ่นขั้นก่อนที่จะไป S เป็นรุ่น base กับตัว S แต่ว่าชุดแต่งที่ได้มาเนี่ยจะมากกว่าตัว base ครับ ได้ Sport Exhaust มาเลย ได้ Sport Chrono มาเลย แล้วก็ช่วงล่าง พี เอ เอส เอ็ม เนี่ยได้มาเป็นแบบสปอร์ตเลยครับ คือจะเตี้ยลงไปอีกหนึ่งเซนจากปกติ Carrera T วันนี้มีให้เลือกอยู่ สาม คันครับ เอ่อ คันที่จอดอยู่ตรงนี้สองคัน ข้อสังเกตอีกอย่างคือหูกระจกเขาเนี่ยนะครับเขาจะสีเดียวกับตัวล้อ คือเป็นสีเทาอีกตัวหนึ่งที่เป็น Rare Item นะครับ แล้วก็เอ่อเป็นรถที่หาค่อนข้างยากที่สุดแล้วตอนนี้ก็คือเป็น จี ที สาม ชุดแต่ง Manthey นะครับ Manthey Performance Kit เนี่ยเขาแต่งมาเพื่อที่จะเอ่อรีด performance จากรถให้ได้มากที่สุด คือจะไม่ยุ่งกับเครื่องกับเกียร์เลย ก็จะเป็นชุด kit ที่ช่วยในเรื่อง aerodynamic คันนี้ยังคงได้ราคาเก่าอยู่ฮะราคาชุดแต่งเนี่ยตอนนี้เออมันไป สาม ล้านกว่าแล้วครับแต่ว่าอย่างเงี้ยเราเรายังได้โควต้าชุดแต่งที่เปิดตัวนะครับว่าเป็นเอ่อ Certify ของ Manthey ในประเทศไทยนะฮะก็ยังอยู่ที่ล้านเก้าอยู่ ก็พิเศษสุดแล้วชุดแต่งตรงนี้มีอะไรบ้างก็จะมี flap ด้านที่เราเห็นอยู่นี่ flap ด้านหน้าเนี่ยนะครับ แล้วด้านใต้รถก็มีด้านใต้ท้องก็มีอยู่นะครับ แล้วเป็นล้อมา ล้อนี่ก็จะมี สอง แบบมี Magnesium Forged กับตัวที่เป็น Aluminum Forged นะครับ มีให้เลือกแล้วก็ตัวนี้ Swan Neck นะครับก็คือเป็นตัว Aerodynamic ที่สร้าง Downforce นั่นเอง แล้วก็จะมีตัว Aero Disc ที่กันลม Turbulence นะครับ ลมที่ออกมาจากใต้ท้องเนี่ยเขาก็จะโดนตัวเนี้ยผลักออกนะครับ เพื่อให้รถเนี่ยวิ่งได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาเดินในโชว์รูมกันบ้างนะครับ ก็คือในโชว์รูมเนี่ยก็จะมีโชว์รถเหมือนกันนะครับ ทั้งสองชั้นของโชว์รูมเลยนะครับ นี่เราอยู่ที่ชั้นสองนะครับ ข้างหลังผมนี่ก็ rare อีกเหมือนกันนะครับ เป็นตัวเอ่อเก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S นะครับ แต่คันนี้เนี่ยค่อนข้างจะเต็มเพราะว่ามีสีข้างในด้วยที่ทำมาเป็น Manufacturer นะครับ สีภายในทำสีเดียวกับตัวรถฮะ เนี่ยเราจะดูได้จากตัวคอนโซลกลางเรือนไมล์นะครับ คอนโซลวางของนะครับ เป็นสีเหลือง belt ก็เป็นสีเหลืองครับ ก็จะเป็นคอนเซปต์ one man one car รถหนึ่งรถรถหนึ่งคันเนี่ยคนช่างทำคนเดียวในระบบของ Manufacturer นะครับ คันนี้เป็น Targa ครับ <coughs> Targa เอ่อตัวนี้เป็นสีดำนะครับ สวยมากนะครับ เป็น Targa จี ที เอส นะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราเห็นไปแล้ว สีแดงนะครับ ที่อยู่บริเวณโกดัง คันนี้เป็นสีดำเป็นรุ่น จี ที เอส นี่ก็ค่อนข้างหายากเหมือนกันนะครับ สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับ แล้ว stitching เป็นสีแดงด้วยนะครับ เบาะเป็นตัวนี้ stitching เหมือนไล่ไล่ไล่ได้เป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ข้างบนปัก จี ที เอส สีแดงนะครับ อย่างที่ผมนำเรียนครับว่ารถทุกคันเนี่ยเราจัดเต็มแล้วก็มาให้ลูกค้าแล้วในเรื่องของออปชันนะครับ ลูกค้าแค่มาดูแล้วก็ถูกใจคันไหนก็รับกลับบ้านได้เลยนะครับ ทุกคันในที่ผมโชว์เนี่ยพร้อมส่งมอบนะครับ แล้วก็ยังมีอีกบางส่วนนะที่เราไม่ได้มาโชว์แต่ว่าสามารถให้เซลล์เปิดให้ดูได้นะครับ ต่อไปครับ คันนี้ชาร์จแบตอยู่นะครับ คันนี้ก็จะเป็นตัว โฟร์ เอส นะฮะจะเป็นตัว Cabriolet แล้วก็หลังคาความพิเศษคือหลังคาทำสีมาด้วยครับหลังคาเป็น two-tone นะครับ เป็นลายคาดซิ่ง Carrera T อีกคันหนึ่งเท่ากับว่าคันนี้งานงานงานนี้มี Carrera T สามคัน สีชมพูสองนะครับ ถามว่าคันนี้มันพิเศษกับสีชมพูคันนั้นไง คันนี้เป็นเกียร์ manual นะฮะให้ดูครับเป็นเกียร์ manual โอเคตรงนี้เลย เพราะ Carrera T เนี่ยจะเปลี่ยนเกียร์ได้ครับ แต่ว่าต้องเปลี่ยนจากโรงงานมา
หายากนะ
หายากหายากมากครับ ใครที่ชื่นชอบความดิบเนาะแบบแบบสไตล์แบบว่าสับเกียร์เองอะต้องคันนี้นะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันต่อนะครับ ชั้นหนึ่งก็มีจอดอยู่นะครับ มีตัว rare ๆอีกด้วยนะครับเมื่อกี้เราเจอ Turbo S มาแล้ว ข้างล่างมีเทอร์โบแล้วก็ยังมี จี ที สาม แต่ว่าไม่ได้มีชุดแต่งมันทรายนะครับ เราจะได้เปรียบเทียบกัน เพื่อนๆจะได้ดูในคลิปและเปรียบเทียบสามารถย้อนดูได้ว่ามันชุดแต่งที่มีชุดแต่งกับไม่มีชุดแต่งเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราอยู่บริเวณชั้นหนึ่งของโชว์รูมวิภาวดีแล้วนะครับ นี่ที่ผมบอกว่าเป็นตัว rare สามสิบ ปีที่เหลืออยู่ สอง คัน คันนี้เป็นคันที่ สอง คันนี้สี Fire Red นะครับ ลูกค้าจะเห็นได้สังเกตได้ว่าสี่ล้อก็ทำมาสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ นะแล้วก็ ตัวนี้แรงม้ายังคือเป็นเป็นพื้นฐานของตัว จี ที เอส อยู่คือ สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้า นะครับ แต่ความพิเศษของเขาก็คือมี stitching เหมือนกันก็คือข้างในจะเป็นตัวแผนที่ประเทศไทยแล้วก็พร้อมกับโลโก้ สามสิบ ปี นะครับ เนื่องด้วยสีม่วงอ่ะเป็นรถที่ ยังไม่ได้ทำออกมาโชว์เต็มระบบก็คือยังไม่มีแบตตรงนี้ แต่วันส่งมอบเราจะมีแบตตรงนี้ให้นะครับ คือเป็น thirty years Porsche Thailand Edition นะครับ อันนี้เป็น จี ที สาม แบบไม่มีมันทราย นะครับ ก็นี่เลย นะครับ แต่ชุดแต่งค่อนข้างจัดเต็มนะ เพราะมีเบรกเซรามิกมาด้วย มีเบรกเซรามิกมาให้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็น manual คันนี้เป็น manual ครับ ลองชมด้านใน part คาร์บอนจัดเต็มครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเบาะในเรื่องของหลังคากระจกเป็นคาร์บอนหมดเลย ใครที่ชอบเกียร์ manual แล้วก็ แนวดิบเนาะแล้วว่าบอกแต่ว่า สามารถออกจากนี่ไปแล้วลงสนามได้เลยก็เอาคันนี้ไปติดติ๊กเกอร์อย่างเดียว <laughs> เออสองคันนี้ครับสองคันนี้คัน ตัวนี้เป็นตัวเทอร์โบ นะครับเมื่อกี้เราเมื่อกี้เราเห็นเป็นเทอร์โบ S ไปแล้วนะครับคันนี้จะเป็นเทอร์โบ ความพิเศษของตัวนี้นอกจากสีแล้วสีนะที่ผมเห็นเนี่ยน่าจะเป็น Aventurine Green นะครับที่มันมันเป็นออกเฉดสีม่วงเออโทษทีสีเขียวสีเขียวแล้วครับภายในเนี่ยจะมีการตกแต่งที่เป็นสปอร์ตคลาสสิก เป็นปีต้าตาตันนะครับ สวยเลยนะครับเฉพาะภายในก็ประมาณ ล้านนิดๆนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับรถที่เป็น มีกลิ่นอายวินเทจ ก็คันนี้เลยตอบโจทย์แน่นอน คันนี้เป็นตัวเทอร์โบ จะอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ แรงม้า จะน้อยกว่าตัวเมื่อกี้นี้ แล้วก็น้อยกว่าตัวข้างบน ข้างบนเป็นเทอร์โบ S นะครับ สุดท้ายของเราที่โชว์วันนี้เป็นตัวทาก้านะครับ แต่ว่าภายในก็เป็นเปปิต้าทาตันเหมือนกัน ซึ่งก็จะมีกลิ่นอายของสปอร์ตคลาสสิกเข้ามา นี่เลย สังเกตได้ว่าจะมีคำว่า เก้าหนึ่งแปด ตรงนี้ นะครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ จุใจแน่นอนนะครับ วันนี้ที่ผมนับๆเนี่ยทาก้า ห้า คันเนาะแล้วก็มีทั้งเทอร์โบและเทอร์โบ S มี จี สาม อีก ยังไงก็ฝากเพื่อนๆในช่องนะครับ Carzanova ติดตามที่ติดตามอยู่ก็ยังไงเรียนเชิญวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด วันอาทิตย์ที่ สิบแปด นี้นะครับ ที่ Porsche สาขาวิภาวดีนะครับ เราเปิดโกดังให้ท่านให้ชมรถคันจริงอย่างจุใจแน่นอนนะครับใครที่ชื่นชอบ เก้าหนึ่งหนึ่ง เรียนเชิญครับ